กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงของ Motoring Update เช่นเคยเรามีข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมค่ะ
บริษัท Touratech Thailand จำกัดจัดงานแถลงข่าวแนะนำกิจกรรม Touratech Travel Event Thailand สองพันสิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นโดย Touratech Thailand เป็นครั้งแรกในเอเชีย ระหว่าง หกถึงแปด พฤศจิกายนนี้ ณ ทองสมบูรณ์คลับปากช่องเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาเพื่อผู้รักการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แนวท่องเที่ยวผจญภัย จะได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกัน และได้พบนวัตกรรมต่างๆ จากค่ายรถมอเตอร์ไซค์ ได้สัมผัสเรียนรู้กับอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ อุปกรณ์ที่ใช้เพื่อความปลอดภัย เพื่อความสะดวก หรือประยุกต์ใช้เมื่อเดินทางไกลตลอดจนได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กับชมรมมอเตอร์ไซค์มากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ขับขี่แนวท่องเที่ยวผจญภัย ในการจัดการเดินทางที่มีการวางแผนเป็นอย่างดี และมีความสุขตลอดเส้นทาง โดยผู้บริหาร Touratech Thailand กล่าวว่างานนี้ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่รวมเอานักขับขี่ผู้ประกอบการเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ตลอดจนชมรมมอเตอร์ไซค์ต่างๆมารวมกันมาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งยิ่งใหญ่สุดอย่างไม่เคยมีมาก่อนในเมืองไทย และถือเป็นงานใหญ่ในระดับเอเชียก็ว่าได้โดยนักขับขี่ทุกท่านจะได้มีส่วนร่วมในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้ และได้รับประโยชน์มากมายจากกิจกรรมต่างๆ และเนื่องจากกิจกรรมมีความหลากหลายและน่าสนใจมาก ผู้เข้าร่วมงานจึงสามารถแคมปิ้งและค้างคืนตามที่พักใกล้งาน เพื่อจะได้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอดทั้งสามวัน และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตลอดจนร่วมสนุกกับงานได้อย่างเต็มที่ นับเป็นเทศกาลแห่งความสุขของผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แนวท่องเที่ยวผจญภัยโดยไม่จำกัดค่าย เพื่อเหล่าไบเกอร์ทั้งหลายนั่นเอง ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงาน Touratech Travel Event Thailand สองพันสิบห้า โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Touratech Thailand ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ช่วงตลาดรถยนต์ชะลอตัวทำให้ผู้ประกอบการบางรายมีการขยับปรับตัว เช่นธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์วีคูได้ทำการปรับการดำเนินธุรกิจในไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตั้งตัวแทนขาย กลยุทธ์การทำตลาดและสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ใหม่ ทราวิส สมิธ รองประธานบริหารบริษัท อีสต์แมน เคมีคอล จำกัด ผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ระดับโลกและฟิล์มกรองแสงวีคูจากประเทศสหรัฐอเมริกากล่าวว่าตลอดกว่า สี่ ปีที่ผ่านมา อีสแมนได้ทำงานร่วมกับคู่ค้าสองรายในประเทศไทย และที่สุดจึงเห็นว่าต้องปรับโครงสร้างการทำธุรกิจใหม่ในไทย จึงตัดสินเลือกผู้ที่เหมาะสม บริษัท วี เค เอส Group Asia จำกัด หรือ วี คู Group ประเทศไทย เป็นผู้นำเข้าจัดจำหน่าย และทำการตลาดฟิล์มกรองแสงกัดร้อน วี คู และ ไอ คิว แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โดยเชื่อว่าหลังจากที่ได้ปรับกลยุทธ์การทำตลาดในครั้งนี้ รวมถึงการปรับภาพลักษณ์แบรนด์ คาดว่าธุรกิจจะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า สอง เท่าในอนาคตอันใกล้ พิมพาชลาลัย ประธานบริหารวีคูกรุ๊ปประเทศไทยเปิดเผยว่า หลังจากนี้บริษัทจะใช้งบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท เพื่อปรับโฉมภาพลักษณ์ตราสินค้า หรือการรีแบรนด์ให้แข็งแกร่ง และเป็นที่รู้จักในตลาดฟิล์มกรองแสงกลุ่มพรีเมียม โดยจะเริ่มดำเนินการในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกันนี้จะปรับโฉมตัวแทนจำหน่าย เป็นศูนย์บริการมาตรฐาน วี คู Full Flex ซึ่งปัจจุบันมีสาขาต้นแบบ สอง แห่ง และจะขยายเพิ่มเป็น ห้า แห่งในเร็วๆนี้ ในส่วนของตัวแทนจำหน่ายหรือดีลเลอร์นั้น คาดว่าจะใช้เงินในการปรับโฉมแห่งละประมาณ สาม ล้านบาท หรือทั้งหมดไม่น้อยกว่า สี่สิบ แห่ง จากดีลเลอร์จำนวน หกสิบ แห่งทั่วประเทศ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่ทางรายการ Motoring ONAIR นะคะนำมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีประเด็นคำถามอะไรที่อยากจะถามไถ่ในรายการของเราเข้าไปที่ Facebook Fanpage ได้เช่นเคย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมเตอริ่งออนแอร์ วันนี้เวลาของเราสองคนพร้อมทีมงานหมดลงแล้วนะคะเจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ